สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครั
บ
ะ
ับ โอ้โห วันนี้เรามาในเกมอะไรนะ
บล็อกฟุต
บล็อกฟรุต
Blox Fruits นะ นี่โลกอะไรอ่ะ
สาม
โอ้โห พี่พุทธ คุณแม่แล้วก็น้องทิงกันเข้ามาในโลกสามแล้วเหรอ โอ้โห คุณแม่เท่มากเลยนะ
เป็นไง
โอ้โห
แต่แม่กระโดดให้ดู
โอ้โห อ่ะ คุณแม่ร้อง
เออ
โอ้โห
มากับโฉมใหม่
คุณแม่มีกีตาร์ด้วย โอ้โห กีตาร์มาด้วยกีตาร์
มากับโฉมใหม่
โฉมใหม่ พี่พุทธก็โฉมใหม่โอ้โ
พระองค์กตาคุริ
อ่า
ดาบกตาคุริ
ห
และผลแก๊ส
โอ้โห พี่พุทธ เอาละ เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจอะไรกันก็ติดตามดูกันในคลิปนี้นะครับเริ่มกันเลยเอ๊ะ
ต้องเอาดาบ
นี่เราช่องอะไรนะ ช่องอะไรนะ
ผล Nicha
พุทธ Nicha นะจ๊ะ
จริงๆไม่ได้เล่นด้วย
อ๋อ วันนี้ Nicha ไม่ได้เล่นนะ แต่ว่านั่งเล่นอยู่ข้างๆนี่แหละ แต่ไม่ได้เล่นเกมนี้นะ เอาละ
ไม่พูดอยู่โลกสาม
พี่พุทธอยู่โลกสาม้โอ้โห
โอ นี่ตอนนี้เป็นแก๊สทุกคนเอาแปลงแก๊สดีกว่ามา
อ่าแปลงแก๊สให้ดูซิแปลงแก๊สให้ดู โอ้
เออ
นี่มันเป็นหน้าจอหลัก
โหเฮ้ยนี่มันแก๊งแก๊สนี่
ทินกันต้องรอเขาแปลงร่างก่อนเพราะว่าเขาเขายังเก็บเกรด
อ๋อเขายังไม่ได้ไปอ๋อ เขายังไม่ได้ไปสู้กับศัตรูใช่ไหม
ใช่
เอาละ ลุยกันเลยนะ คุยตกลงกันเองนะ ให้พูดได้หลังตรงนิดนึง จะได้หล่อๆนะครับ
หนูขับได้ไหม
ขับไปเลย
อ่า พี่พุทธขับ พี่พุทธรอ รอด้วยนะ
เรือโลกสามเร็วกว่าปกตินะทุกคน
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงเร็วกว่าปกติอ่ะพี่พุทธ
แม่ว่ามันก็เหมือนเดิมนะ
เขา พูดว่ามันเร็วกว่าปกติ
เอ่อ
ทำไมมันหันเองวะ
อ่า เอาดีๆนะ เอาให้เห็นข้างหน้าดิพี่พุทธเอาให้เห็นข้างหน้า อย่า อย่าไปดูหลังเรือดิครับ เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
โอ้โหทินกันหาย
เขากระโดดอยู่
อ๋อตกเรือตกเรือแล้วพี่อ่ะ
ไม่ตกไม่ตก
ไม่ตกหรอก ไม่ตกอ้าวตกไปแล้ว
ตกจริงเลย
มาแล้วมาแล้วเกือบตกแต่กลับมาได้
เออ เดี๋ยว เอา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 เบรกให้เขาหน่อย เออ
อ๋อ เป็นอะไรนะเรือ
ไม่เขาจะไปยืนข้างหน้า พี่เขาจะไปยืนข้างหน้า อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะดูนะอ่าเขาต้องไปนั่ง
ป่าเขาปล่อย skill อยู่ไม่เป็นไร
อ่า ไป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  นี่เราจะไปหานกกระปูตาแดงใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวป๊ามานะ
ไปไหน
ไปเที่ยว ไปเที่ยว
ฟ้าอันนี้ได้ไหมนะชอบไหม
ฮะ ไหน นี่ชาเล่นเกมอะไรอยู่เหรอคะ
โอเคเว่น
Brookhaven เหรอ
มันไปทางไหนนะ
ฮะ ชายให้ป๊าไปเล่น obby เหรอ ป๊า
ป้ากระโดดไม่ขึ้นหรอกนิชา
มาหนูแก้หนูกระโดด
ทำไมป๊าจะกระโดดไม่ขึ้น
หนูแก้ให้แล้วก็หนู
กระโดดดิ
ฮะ
อุ้มปลาได้ไง
โอ้ยนิชาอุ้มไม่ไหวหรอก
ฮะ ทำไมอ่ะ
เกมเนี้ย
นึกว่าช้าง
ฮะ ป๊าไม่ใช่ช้างนะ ป๊าเป็นเทพบุตร ยังไงก็อุ้มได้ รอสิ
ป้ามาเล่นออบบี้เราหน่อย
เทพบุตรเป็นยังไงตอบป๊าก่อน
หรอ
ดังๆดิ
ลา
เออรอโอ้โห
แต่ป้าไม่ใช่อ่ะ
ทำไมป๋าใช่ดิเอ้าพี่พุทธทำไมยังไม่ถึงเกาะนกกระปูดตาแดงอีกอะ
เขาถึงไปแล้ว
ถึงแล้วแต่ว่าไม่เกิด
นกกระปูดตาแดงไม่เกิดเหรอทำไมมันยังไม่ฟัก
โอ้
ทำไมมันยังไม่ฟักไข่เหรอหรือว่าไง
ป้าไปฟักไข่มาแล้วนะเมื่อกี้
ไปเข้าส้วมไปเข้าส้วม
ป้า ป้าไปวางไข่มา
ไปวางไข่มานะเออ
วางไข่สูงต่างแล้ว
เออเดี๋ยวคนดูอ้วกแตกกันพอดีเออไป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 
ป้ามาเล่นด้วยหน่อยเกมเนี้ย
ฮะ ฮะ
เกมเนี้ยป้ามาเล่นด้วยหน่อย
เดี๋ยวค่อยเล่นดิเดี๋ยวค่อยเล่นป้าช่วยพี่พุทธเขาดูก่อนนะพี่พุทธเขาหลงทางเสียเวลา
ป๋ายังไม่เคยเข้าแมปค้ายังไม่เคยเข้าโลกสามเลยด้วยซ้ำ
เอ้ยป้าไปโลกสี่แล้ว
โลกสี่ยังไม่ได้อัปเดต
ฮะ
โลกสี่ยังไม่ได้อัปเดต
เอาเลยสิเอาเอาหาย
<laughs> ขนาด Nicha ยังรู้เลยโอ้โห
ป้ามาเล่นด้วยหน่อยสิ
เหมือนมีคนหายไม่รู้คนนะ
อ่ะอ่ะดูดูหน้าจอเรือชนแล้ว
แต่พูดชอบให้
ไม่มีวันตายด้วยนะคนดูนะ
ไม่รู้วันเกิดเปล่า
เกิดเกิด
เกิดเกิดเกิดสโตนโตนี้โตนเอาติดติดแล้วคุณมาเกิดนี้
อันนี้จะไปสู้กับตัวอะไรนะคุณแม่
บอสโตน
บอสบอสอ่ะแล้วพี่ชินกันน่ะกำลังมากำลังมา
เอ้ยกดผิด
นี่เหรอบอสเหรอ
ใช่เนี่ยบอส
พี่พุทธจะตายเลยดิ
ตอนแรกพวกก็งงเหมือนกันมันใช่บอสเหรอ
ตัวมันเล็กเหลือเกินนะ
เออ
ป้ามาเล่นด้วยหน่อย
ไป
ไป
ป้าเล่นด้วยหน่อย
โหนี่อะไรอ่ะแก๊งแก๊สเหรอ
สามแก
โอ้โห
ไม่รู้แล้วเนี่ยใครเป็นใครเนี่ยตอนเนี้ย
บอสร้องเลยอ่ะโดนลมแก๊สโอ้โห
โดนแก๊สลุมแล้วครับ
โอ้โห โอ้โหโดนลมแก๊สเลย
อันนี้ต้องขออนุญาตเปิดนะเพราะว่าทุกคนอาจจะไม่เห็นมันเลยอ่ะเพราะว่าคือแก๊สมันบางมากเลยอ่ะ
โอ้โห
คือเรียกว่ามันใหญ่กันจนมองไม่เห็นกันเลยทีเดียว
โอ้โ
เห็นแค่
บอสหนีขึ้นข้างบนเลยอ่ะ
ห
<laughs> เนี่ยต้องเปิดทางที่ดูอ่ะ
อ่าโอ้โห
โอ้โหนอนนอนบอสบอส
อ่านี่นี่ ฮาคิของพี่พุดดี้เป็นเวอร์ชันไหนแล้ว
ไม่ยังไม่ใช่วี
เวอร์ชันแรก
สอง แต่ว่าใส่ผ้าคลุมคาตาคุริเลยมองเห็นไกลขึ้น
อ่ะได้ drop ด้วย
อ๋อ
เอ้ยได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
คุณแม่ได้แล้วเหรอ
ได้แล
ได้อะไรได้อะไร
้ว ได้หมวก
ได้หมวกเหรอเอาไปถ่ายหมวกคุณแม่หน่อยแล้ว
นี่นี่หมวกหมวก
พี่พุทธไปดูหมวกคุณแม่หน่อย
โอ้เข้ามา
เหมือนกับปะเลยคุณแม่ใส่แล้วเหมือนกับปะเลยบนจอใหญ่ดิแม่นี่
ไหนดูดิ
อ่ะ
เหมือนกับปะเลยเอาออกเถอะ
<laughs> เอาออกก่อน
เออโห
เดี๋ยวแม่ใส่ผ้าคลุมก่อน
คาตาโคริยังสวยกว่าอีกมั้ง
แม่ใส่ผ้าคลุมก่อน
เออไม่ work ไม่ work ไม่ work
เอาว่าคงตึงๆหน่อยก็ได้
แม่อยู่บนที่สูง
โอ้โหแม่อยู่บนที่สูงเลยนี่ใครเจอเรือใบสัญลักษณ์นี้นะเข้ามาทักทายกันได้แต่อย่าเข้ามาตีนะ
<laughs>
โดนตีบ่อยแล้ว
อ่าถ้าเข้ามาตีเดี๋ยวเราสู้นะเราสู้นะครับเราสู้
เมื่อเช้าโดนไป ไปต่อไปคือเกาะอะไรนะที่มันต่อจากเกาะเนี่ย
ไม่รู้ไปเกาะไฮด้าเลยไปทางนี้เลยเรียงนี้เลยเออเรียงจากทางนี้ไปเลยเป็นวงกลมเป็นเป็นตัววงกลมไปเลย
ไปไปไปไฮด้าไฮด้าเลยไปไฮด้า ไหนอ่ะเออเรียงไปทีละเกาะเลยเออพาคนดูไปดูหน่อยโลกสามเป็นไงพี่พุทธอย่า
นี่ไงเออใช่
เกาะหนึ่งอะเกาะที่มีคนอะ
เปิดอย่าเปิดเออ
มีมี มีคนเวลตันอยู่
พาคนดูไปดูหน่อย
จริงเหรอ
มีเวลตันอยู่หนึ่งคน
อ้าวไป
แม่เปิดทาคิดู
เราดูดิว่าเขาจะตีเราไหมนะถ้าเขาตีเราเราจะต้องไง
เราก็ลุม
หนีสิครับโธ่
<laughs>
เรายังสู้ไม่ได้เราหนีสิครับเราเราอย่าไปสู้เขา
ลุมดิ แม่วัวตันนะ
แม่แววตันเนอะ
แม่เวลตันแต่แม่สู้ไม่เก่ง
แล้วเขาเจอคนเก่งๆ
แม่แค่มีเวลไว้เท่ๆ
เออเรามีไว้เราก็เจอปุ๊บเราก็หนีเลย
ไหนวะอ๋อนู่น
โอ้มีสองคนเลยอ่ะ
สองคนด้วยโอ้โห
ฮะ ไหนเออนั่นไงทุกคนเนี่ยสองคนเลย
มีสองคนเลยอ่ะไป
ไป
เขาอาจจะมาทำหมัดมังกรอะไรเขาก็ได้
เราอย่าไปยุ่งเขาเราอย่าไปยุ่งเขาเรา
เขาไม่มายุ่งกับเราหรอก
เรามาทำภารกิจของเรา โอ้โหเป็นเมืองสวยโอ้โห
โอ้
เป็นเมืองสวยเลยคนดู
เมืองเหมือนญี่ปุ่นน่ะ
เอ้า
เออใช่ใช่
แล้วพุทตีใครอ่ะ
แต่บอสไม่เกิด
เมื่อกี้พุทตีใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
เอาพี่พี่พุทธอย่าเปิดอันนี้สิครับอย่าเปิด
อันนี้ใครอ่ะทุกคน
เอาก็ปิดสิครับ
เขาฆ่าคุณตายอ่ะ เอาอยู่ไหนเนี่ย
อ่าเอาเอาโดนผลนี่แล้วอ่าโอ้
ไม่เกิด
ดูดิ
โหเรียบร้อยไปเลย
ใครมันทำพุท
โอ้นี่เขากำลังสู้กันพี่พุทธรีบไปดูเร็วเออโอ้โหสู้กันบนฟ้าเลยนะ
แปลงร่างจากบนฟ้า
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพาเข้ามาในประตูอีกแล้ว
เดี๋ยวพุทจัดการ
โอ้โหเดี๋ยวผู้จัดการเอ
อ้าว
ง
เข้าไม่ได้ด้วยมันไม่ให้เข้า เดี๋ยวพุทรอดัก
ไม่เป็นไรแม่ปล่อยพลังใส่อยู่
ตายแล้วแล้วตัวเขาอยู่ไหนโอ้นี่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 
นี่ไง
อ่าตีไปตีไปเออ ตีไปตีไปเออ
ตี อ้าวหาย
หายไปเลย ออกไปเลยป่ะเนี่ย
อยู่อยู่ยังอยู่
ชนะเลยอ๋อ
อยู่ไหม
โอ้ยโคตรโอ้โหหมูติ่งโอ้
อ้าวเขาเปิดอันนี้อีกแล้วโอ้โหเปิดเปิดประตูอีกแล้ว
พุทรอขึ้นอ้าพุทออกได้
นี่นี่แม่ช่วยตีอยู่
พุทออกได้เป็นไงล่ะพุทออกได้
ออกได้แล้วไปไหนอะพี่พุทธ
พุทกำลังรอเขาออกมาแล้วพอเขาออกมาปุ๊บพุทก็จะใส่เขาออก กดผิด
นี่ไงนี่ไงมาแล้วนี่
อ่าอ่าอ่าโอ้โหเข้าไปอีกแล้วเข้าไปอีกแล้ว
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ถึงไปไม่ถึงไปไม่ถึง
เอานั่นนั่นอ้าตาย
อ่าพี่พุทธกด stop ก่อน คุณแม่รอดไหม
ไม่รอดอ่ะอ่ายังยังไม่จบแล้วคนเนี้
โอ้โห
นี่ขนาดอยู่
ย
ยังไม่จบยังไม่จบเอาเอาเอาพี่พุทธเอา
ได้ตั้งนานเนี่ย
พี วี พี ดิพี่พุทธ
เดี๋ยวดิไปฟาร์มแก๊สก่อน ต้องไปตีแก๊สก่อนจะแปลงร่างได้
ตาหนึ่ง
นี่เราตีเขาไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตาย
ตีไม่โดน
อายไหม
ไม่อาย
สามคนเนี่ยเออเล็ก
มาแล้ว <laughs> มาละ โดนพุทตียับ พุทอัดกำแพง
พี่พุทธอะยับพี่พุทธอะจะยับแล้ว
พุทอัดกำแพงพุทอัดกำแพง เอ้า โอ้โห
เขาอยู่ไหน
เอ้าเขาติดเหรอ เขาติดเลย เราเล่นเขาติดเราเล่นเขาติด
เอาติด เอาติดก็ดีดิเอาดิอ่ะเออ
เอามัน warp ได้เฮ้ยเฮ้ย warp ได้เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันชักจะไม่ใช่แล้ว
อ่ะแล้วทำไมมีผลประตูมาอีกแล้วอ่ะ
ไม่รู้ ช่วยเพื่อนหรือเปล่า เอ้าทำไมมีผลแก๊สอ๋อ ดูที่เลือดน้อยๆอ่ะที่เลือดน้อยๆอ่ะแม่ ที่ที่เขาโดนเราลุมหมา เขาไม่รอดแน่เขาไม่รอดแน่ <laughs> อ้าวตายเลยเขา
ยัง
เขาตายไปแล้วเอายังเหรอ
เขาอยู่ไหนแม่มองไม่เห็นเขาเลยนะเนี่ย
โน้นอยู่ตรงกำแพงโน้น
โน่นเขากลับร่างไปแล้วเขากลับร่างแล้ว ตาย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 เขาตายแล้วเขาตายแล้วเขาตายแล้ว
เออนี่เป็นปรากฏการณ์ใหม่นะปรากฏการณ์เขาเรียกปรากฏการณ์อะไรคุณแม่
หมาหมู่
ถูกต้องจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวว่าปันด้วยเนี่ย
โอ้โหตบมือให้ครับ
<laughs>
ภูมิใจไหมอย่างนี้เขาเรียกว่าภูมิใจไหมอายเขาดิฮะ
เราไม่มีอาย
ปรากฏการณ์อะไรอีกทีนี่
หมาหมู่
Easy
โอ้โห
easy
<laughs> ไปแล้วเขาไปแล้วครับโผล่ที่อื่นแล้ว
เอา teleport นี้เลย เฮ้ยผลประตู กลับมาอีกแล้ว
ก็คนเดิมเลยแหละคนนี้แหละ
ก็คนเดิมเนี่ย
โหคุณ ปั๊บ
กลับได้แล้วพุทธกลับมาได้แล้วนะแม่ เอ้าแล้วผลประตูเอ้า แล้วพี่ทิ้งกันนะเอ้า
นู่นไง
ออกมาได้แล้วก็ไปสู้ต่อ
สู้ใครกัน
สู้กับไอ้ผลประตูไง
<laughs> เปิดประตูนี่ไม่หยุดนะ
ไม่หยุดไม่หยุดโอ้โห
พี่ชายเอาโดนโดนพอดี เล่นบนฟ้าอย่างนี้ก็อร่อยดีครับ คุณนี่ชอบซะด้วยเล่นบนฟ้าแต่พี่อย่าเปิด วี ซี ก็พอผมยอม
เออแม่หนูถึงเกาะใต้น้ำแล้วนี่
แล้ว Nicha มาถึง
สู้ได้ทุกอย่างยกเว้นเผา วี ซี
เกาะใต้น้ำแล้วเหรอคะ
ไม่อยู่แล้ว
ไปแล้ว
มามาใหม่ผลพระ
เอากดพามาใหม่เว้ยเอาวันนี้สนุกวันนี้สนุกวันนี้สนุกเป็นพิเศษ วันนี้สนุกเป็นพิเศษผลพระตีอย่างแรงอ่ะ
เราก็พอพาตื่นนะเวลตันด้วย
เออโอ้โห
เวลตันเธอด้วย
ใช้หมัดมังกรด้วย
อ่ะคุณแม่ก็เข้าไปหน่อยเร็วเข้าไปหน่อยเร็ว
โอ้โห โคตรเดือด เราใช้สมอเรือ
แม่งหาตัวเขาไม่เจอเลย
ใช้สมอเรือ
เข้าไปปรากฏการณ์ที่สอง
นี
ปรากฏการณ์ที่สองเริ่มแล้วเออ
่แม่ใช้หมัดบ้าง
ไอ้ชอเอ้าเฮ้ยไม่โดนเฉย
พี่พุทธพี่พุทธปิดสิครับปิดอันนี้ก็ได้เพราะว่าผลพระยังไงก็เห็น
ไม่มันมอง ไม่ใช่คุณต้องหลบไปด้วยไง มันต้องหลบด้วย skill อ่ะเพราะว่าอาคีสังเกตมันมีไว้หลบ แล้วก็เอาไว้ดูด้วย ตายตายโอ้โหโอ้โหโอ้โหทำไมอ๋อก็ว่าอยู่ทำไมเลือดมันลดเร็วแล้วเลือดไม่ค่อยขึ้นเพราะลืมเปิดเผ่ามาทุกคนตายเลยวุฒ
สุดแล้วก็กลับมาเรือเราได้
เฮ้ย ปรากฏการณ์ข้างใหม่เรือลอยฟ้า <laughs> อะไรเลยเนี่ย
นี่คือเรือลอยได้นะคนดู
เฮ้ย
เอาพี่พุทธถอยหลังได้หรือเปล่าไปเช็คดิสิดูดิว่าถอยได้ไหมครับ
มันจะกลายเป็นเรือเติมที่บินแล้ว
เอาละโอเค
เอาพุทธยังไม่ขึ้นเรือเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เรือมันติดเมื่อกี้รออยู่
มาเลย
เอาละโอเคไปต่อ
อยู่เกาะนี้สนานจ้ะใช่ไหม
ไปเกาะต้นไม้ต่อ
เอาไปเกาะต่อไปครับ
ต้นไม้ยักษ์ยักษ์
ต่อจากเกาะเนี้ย
ยักษ์
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเกาะอะไรต่อคุณแม่
เกาะแม่เรียกเกาะคุกกี้อ่ะ
เกาะอะไรนะ
<coughs> คุกกี้อันนี้คุกกี้เยอะ
คุก อ๋อเป็นเกาะขนมเหรอ
ใช่
โอ้นู่นนู่น
อย่างนี้คุณแม่ก็ชอบอ่ะดิ
นี่ไง ใช่คุกกี้ช็อกโกแลตมีหมดเลย
โอ้โหคุณแม่ก็ชอบกินขนมนะคุณแม่ก็เลยไซส์นี้นะ
แม่เป็นสายหวาน
สายหวาน size plus
โห
นะ <laughs> อ่ารอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวให้ดูหน้าก่อนบิ๊กมัม
เออชื่อบอสอะไรนะ
บิ๊กมัม
เป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่อย่าตีผมนะ
อ๋อเขา
บอกไม่ตีแล้วมันตีเลยแปลงร่างเลยค่ะโคตรติดเลยโอ้ติดจัดเลยทุกคน
ติด
ติดอันนี้ติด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 ต้องไม่แปลง
ถ้าเวลาแปลงแล้วติด
ติดแต่ว่ามันตีแรง
มองไม่เห็นเลยพี่พุทธมองไม่เห็นอะไรเลยพี่พุทธ
มันก็โดนอย่างนี้แหละทุกคนมันมันใหญ่ดี
พี่พุทธต้องปิดหน่อย
ต้องกลับร่างใช่ไหมแต่ถ้ากลับร่างแล้วมันตีเบานะ
เออ
ก็ไม่เป็นไรก็ตีกันหลายคน
อ๋อก็ช่วยช่วยกันตีไงอ๋อแสดงว่าคนนี้เหรอที่ทำคุกกี้ใช่ไหม
อันนี้เค้กเค้กนี่ไงเค้กควีน
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆคือ
ทำเค้กอ๋อเขาชื่อเค้ก
แต่จริงๆคือบิ๊กมัมจริงๆเขาคือ
อ๋อ
ผิดกันเขาไม่ มีมี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของเราอ่ะเราต้องเป็นอย่างนี้เพราะเราไม่งั้นเราจะมองไม่เห็นคนดูมองไม่เห็นอะไรเลย
เจ้าตี
ก็นี่คือ size size เดียวกับคุณแม่ปะเนี่ย
อ้าวทำไมแม่โดนเตะออกมา
แม่เป็น small mom เหรอ
เอ้ยไม่สิ
เสีย เวลา
normal mom normal mom
อ๋อ normal mom
ต้องเปิดฮาคิทุกคนมองไม่เห็น
มั่วมากเลยตอนเนี้ย
ใช่มันมั่วมากคุณต้องเปิดฮาคิเออแค่นี้ก็มองไม่เห็นแล้วนะไม่รู้บอสอยู่ไหนแล้วด้วยซ้ำเนี่ยตอนนี้ดูดิทุกคนเนี่ยใครมันจะไปเห็นบอสอยู่ไหนโห
อันนี้คือชนเผ่าแก๊สนะครับมาถล่มบิ๊กมัมนะครับผม
ตีไม่โดนเลย
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
คุณแม่ตีบ้างหรือเปล่าเนี่ยคุณแม่
ตี ออกมาดูออกมาตั้งหลัก
คุณแม่นี่เขาสู้ขาดใจนะ
อุ๊ยกดผิด กดผิดไปเลย
คุณแม่เขาเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กๆนะช่วงนี้นะ
กดผิดกดผิดทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงเร็วเร็ว
แม่ตายแล้วเนี่ย
เอ้าหายไปไหนแล้ว
คุณแม่เขาเป็นหัวหน้าแก๊ง
<laughs> พี่ดิงจังก็เอาติดกำแพงเลย
เฮ้ยบิ๊กมัมจะตายแล้วอ่ะ
โอ๊ย ตายแล้ว หายอีกแล้ว
รู้ไงขวามือเอาเนี่ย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 
นู่นนี่อยู่หน้าประตู
ปิดฉาก ท่าสุดสวยเออ
ได้แล้วข้าหัว
เอาพี่พูดได้ดอกไหม
ไม่ได้แปลงร่างฉลอง
เอา เอาละไปต่อไปต่อไปต่อ อ่าเดี๋ยวค่อยติด
นี่คือห้องห้องเทรดเดี๋ยวบอกเขาสิ
อันนี้ห้องเทรดเหรอ
ใช่ของโลกสาม
โอ้โหหรูหรา
เทรดได้จริงนะ มาลองหน่อยเพื่อนเออ
อ้าวมีมีแม่ติดอยู่ที่บอร์ดด้วย
สี่สุ่มผล ตกผลผล
มีสุ่มผลในห้องด้วยเลยโอ้โห
ใช่
รวบรวมเลยนะ
ขายผลขายผล
แล้วที่ขายผลก็อยู่ตรงนี้
โอ้โห รวมเลย รวม
สุ่มเผ่าสุ่มเผ่า
รวมแหล่งเสียเงินเลยนะตรงนี้นะ
ผลเพลงขายนี่
เปลี่ยนฮาคิเปลี่ยนฮาคิ
มีค่ะมีมีอยู่ข้างล่างเต็มเลย เขานั่งกันอยู่ข้างล่างนะคะ
อ๋อเดี๋ยวพี่พุทธต้องมาเปลี่ยนฮาคีที่ห้องนี้เปล่าเมื่อกี้ที่ซื้ออ่ะ
เอาละโอเค
ผลหมีขาย
เอาละโอเค อ่า คลิปนี้เราก็คือจะให้มาดูโลกที่สามนะ ที่พวกเราเพิ่งเข้ามากันนะครับ โดยที่มีพี่ซิงกัน แล้วก็ พี่พุทธ แล้วก็คุณแม่นะ โอ้โห ทุกคนตอนนี้เป็นผลแก๊สหมดแล้วนะ ครั้งหน้ายังไม่รู้ว่าจะเป็นผลอะไรกันนะ ยังไงฝากอะไรนะครับ
กดไลค์
กดไลค์กดติดตามพิมพ์คอมเมนต์ให้พี่พุทธและน้อง Nicha ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวช่องอะไรยังไม่บอกช่องเลย ช่องอะไร
พุทธ Nicha
พุทธ Nicha นะ อย่าลืมมาดูกันนะที่ช่องพุทธ Nicha มีคลิปมากมายเลย
เขางงเขางงว่าเรายืนทำอะไรกัน
ฝากกันด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ับ
ค่ะ
ครับบ๊ายบาย